สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ FC นะคะ วันนี้คุณแม่เที่ยงนะคะ คุณแม่เที่ยง ฝากกล้วยมาป้อนคุณยายสมจิต กล้วยหวานมากเลยนะคะ วันนี้คุณยายกินเก่งนะคะ คุณยายกินเก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่เที่ยงๆ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวย
สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าคุณแม่เที่ยงนะคะ วันนี้ที่ฝากกล้วยมาให้พังยายสมจิตนะคะ คุณยายกินเก่งนะคะ คุณยาย ขอบคุณสำหรับกล้วยหวานๆ นะคะ จากแม่เที่ยงค่ะ
ขอบคุณมากๆ ครับ
ขอบคุณมากๆ นะคะ
จ้าสวยๆ แล้ว
จ้าสวยๆ เร็ว
จ้าคุณแม่หน่อยค่ะ
คุณแม่ คุณแม่แม่ FC
ขอบคุณแม่แม่ FC นะคะ สำหรับกล้วยหวานๆ จากคุณแม่เที่ยงนะคะ คุณแม่เที่ยงฝากกล้วยมาให้นะคะ คุณยายป้อน คุณยายสมจิตค่ะ
ค่อยๆ กินก็ได้คุณยาย
คุณยายยังฟันดีอยู่นะคะ ตอนนี้คุณยายกินเก่งมากเลย กล้วยสุกก็กินแบบอย่างอร่อยอร่อยนะคะ หวานนะคะ กล้วยสุก ยัดทีละสองหวีเลยนะคะ คุณแม่ คุณยายกินอย่างอร่อยเลยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ทุกๆ คน
ขอบคุณคุณแม่ FC นะคะ ที่ส่งกล้วยมาให้คุณยาย พังคุณยายสมจิตชาแนลนะคะ คุณยายกินเก่งมากเลยค่ะ
ยายแต่กล้วยหมูปีเดิมๆ
ที่แม่ทุกๆ เนี่ยที่แม่
ฝาก ขอบคุณแม่ๆ และพี่ๆ FC ที่ส่งกล้วยและหญ้าและอาหารทุกอย่างนะคะ ที่มาให้พังยายสมจิตนะคะ ยายเพิ่งตกงานนะคะ มาจากพัทยาค่ะ แบบสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ตอนนี้คุณยายยังไม่มีร่มอยู่นะ วันนี้ก็มีร่มต้นไม้นะคะ วันนี้ ร่มต้นไม้
จ้า
จ้าจ้าสวยจ้า
จ้าสวยๆหน่อย
สวัสดีจ้า ขอบคุณสำหรับกล้วยหวานๆจากคุณแม่เที่ยงนะคะ และคุณแม่แม่ FC ทั้งหลายค่ะ และพี่ๆ FC ที่ส่งอาหารส่งกล้วย
จ้า
ส่งฟักทอง มาให้คุณพังยายสมจิตนะคะ
จ้า
คุณยายยังไม่อิ่มนะคะคุณยาย <laughs> คุณยายชอบมากกล้วยหวาน <laughs> คุณยายเริ่มโยนของมาให้แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพังยายสมจิตรชาแนลด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ